สวัสดีมื้อเที่ยงค่ะ ทุกคน สวัสดีมื้อเที่ยงค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้มีแกงไตปลาค่ะ แกงไตปลากินกับขนมจีน กินกับข้าวสวย มา ขนมจีนก็มีค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ ขนมจีนก็มีค่ะ กินกับข้าวสวยนะ ข้าวสวยค่ะ ยอดกระถินริมรั้วนะคะ ยอดกระถินริมรั้ว กระหล่ำผักกาดขาวมะเขือต้มค่ะ มะเขือต้มเป็นจานเลย มา กินผักกันเยอะๆค่ะ ปลาทูมันทอดตัวใหญ่ๆค่ะ ทุกคน ปลาทูมันนะคะ มากินกันค่ะ มากินกัน อร่อยอร่อย มา ดูเขาแกงไตปลาเขาใส่ปลาทู ชิ้นโตๆทั้งนั้นเลยนะ ชิ้นปลา น่ากินน่ากินคนใต้ทำเองนะคะ แกงไตปลาเนี่ย เจ้านี้เขาจะทำอร่อย เนี่ยชามละห้าสิบบาท สั่งเขาไว้ล่วงหน้านะ ถ้าไม่สั่งก็คือไม่ได้กินนะ เขาขายหมดทุกวันค่ะ เขาขายหมดทุกวันนะคะ มากินกินด้วยกินกินด้วยกันค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ โต๊ะยายไก่เล็กนะเนี่ย ไม่ไม่พอตั้ง ขนมจีน แกงไตปลา ปลาทูมันทอด ตัวใหญ่ๆโอ้ยปลาทูมันเจ้านี้อร่อยนะ อร่อย กินกับแกงไตปลา อร่อยค่ะ อร่อย ผักกาดขาวต้ม ยอดกฐินข้างทาง กินกับข้าวแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง อร่อย ขนมจีนแกงไตปลา กับข้าวปนกัน ถ้าคนใต้ทำจะทำอร่อยนะ แกงไตปลาเนี่ย ทำอร่อยรสจัด มะเขือต้ม กินผักเยอะๆโต๊ะของยายไก่มันแคบ โต๊ะไม่กว้าง มองไม่เห็นชามข้าว แกงไตปลาแซ่บมากเลย กะหล่ำผักกาดขาว ต้มจิ้มน้ำพริก กินกับแกง แก้มเผ็ด ปลาทูมันทอดอร่อย เขาใส่มันฝรั่งด้วยนะ แกงไตปลาเนี่ยคนใต้เขาใส่มันฝรั่งด้วย มีมันฝรั่งมีมะเขือ มีฟักทองมีถั่วฝักยาวเนาะเขาใส่เนาะ มันฝรั่งก็อร่อยเนาะ แกงไตปลา มากินด้วยกันค่ะ ผักกาดขาวต้ม ขนมจีน อืม อร่อย ผักต้มจิ้มน้ำพริก ยอดกระถินก็อร่อยค่ะ ยอดกระถินอ่อนอ่อน มะเขือต้ม แซ่บแซ่บ ปลาทูมันทอด แกงไตปลาแซ่บแซ่บ คนใต้เขาทำเอง ผักกาดขาวต้มจิ้มน้ำพริก มะเขือต้มกะหล่ำต้มหวาน แกงไตปลาแซ่บ เขาใส่ปลาทูชิ้นใหญ่ๆเลยนะ แซ่บหลาย ถูกกันกับขนมจีนเนาะแกงไตปลา ใส่ข้าวด้วยนะกินกับข้าวด้วยนะ เจ๊ไก่ก็จะใส่ข้าวด้วยขนมจีนด้วยอร่อย กินทั้งข้าวกินทั้งขนมจีนเลยอยากกินทั้งสองอย่าง แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆ อืม อย่างแซ่บเลย บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายนะขอขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณนะคะ อิ่มแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคน